ธาตุเชิงชุม ซึ่งเป็นในส่วนของรพสตซึ่งอยู่ในเขต
นะคะ เอาดังๆเลยไปถึง เทศบาลนะคะ ขอเสียงไปถึงเทศบาลดีไหมโอ้โหเลยเทศบาลไปเลย <laughs> นะคะ ถึงวัด
เทศบาลนครสกลนคร ในนามคณะดำเนินงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง รณรงค์ควบคุมโรคไข้.เลือดออก Big Bomb ในชุมชนที่พบการระบาดของตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 2500 เพื่อทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในชุมชน 3. เพื่อกำจัดยุงลายของกิจกรรมได้แก่ 1. การพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายตัวเต็มวัยในฮอน 2. การเดินรณรงค์ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และสำรวจ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ ท่านผอ.กองสาธารณสุขนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลศูนย์ ชุมชนได้ ครับในการควบคุมโรคไข้.เลือดออก ไม่ให้แพร่ระบาดเป็นวงกว้าง การใส่ทรายอะเบทกำจัดลูกน้ำในภาชนะที่มีน้ำขัง และการพ่นสาร เคมีกำจัดยุงลาย ซึ่งโครงการนี้ผมถือว่านับว่าเป็นประโยชน์ ให้แก่ชุมชน มา ตรวจสอบว่า
หนักมากเลยนะคะ
บ่าย 2ในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เสียสละมาร่วมควบคุมป้องกันโรคไข้.เลือดออกในวันนี้นะครับ เชื้อไข้.เลือดออกก็ยังอยู่ในยุงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ